สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนวีนะครับ ก่อนอื่นฝากติดตามนวีหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อให้นวีมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นวีพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ในรุ่น 4 ประตู LDA สีขาวปี 2023 นะครับ คันนี้ลูกค้าดีไซน์เองเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนอยากแต่งแบบไหน ปรึกษานวีได้เลยนะครับ ให้ดีไซน์โหลดขนาดไหน จัดได้หมดครับ แค่ลูกค้าทักมานะครับ งบประมาณคันนี้ใช้เพียง 49,000 นะครับ จัดเต็มจริงๆนะครับ ของแต่งครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว กล้องถอยหลังมาจากโรงงานนะครับ ในปี 2023 นะครับ ปี 22 จะไม่มีนะครับ ดูนะครับ ของแต่งเต็มเลยนะครับ งบประมาณเท่านี้ สนใจ ทักหานวี ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์หรือจะให้เซ็นถึงที่ หรือจะให้ไปส่งถึงที่ ปรึกษากับนวีครับ คุยกันได้ครับ ดูภายในนะครับ ภายในก็มีวัดบูส ดิฟฟี่ให้นะครับ 6 ตัวเลยนะครับ วัดบูสเทอร์โบ 1 ตัวนะครับ จัดเต็มจริงๆ เพียง 49,000 เองนะครับ สนใจทักหานวีได้เลยนะครับ งบนี้ ย้ำอีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้าง ดิฟฟี่ 6 ตัวนะครับ วัดบูส 1 ตัวนะครับ ล้อแม็ก เลือกได้นะครับ เลือกลายได้โหลดพร้อมโหลดเท่าไหร่ก็เลือกได้นะครับ ค้ำหลบป้ายนะครับ ท่อออก ปลายหรือออกหน้าเพลาก็ได้ครับ อยู่ที่ความชอบลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เป็น OPD นะครับ สามารถทักหานวีได้ครับ